กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องนักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผม Vintage P Fishing นะครับ ก็ มาตีกันที่เกาะนกเผานะครับอ่าอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้มากับทีมงานอีกสี่คนนะครับ ก็วันนี้มากัน ตอนนี้ประมาณสี่โมง สี่โมงกว่านะครับ มีเวลาไม่นานนะครับ เดี๋ยวทริปเร่งด่วนนะครับ ดูครับ เอ้า กินขากล้องเลยครับ โอ้โห เปิดงานแล้วครับ รังผึ้งครับ รังผึ้ง <laughs> รังผึ้งมาแล้วครับ <laughs> ก็ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะมีผลงานให้เพื่อนๆพี่น้องดูกันบ้างหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราเริ่มตีกันตั้งแต่ในอ่าวนี้ไปเลยนะครับ อยู่เนาะ <laughs> เออ กินใกล้ๆไป อืม อืมหลุด ตามมาซ้ำ ตามมาซ้ำไอ้สัส <laughs> เห็นไหมหลุดไปแล้วตามมาซ้ำ กัดไหม กัดมั้งไหม โดนแล้ว เฮ้ย ดอย โดนนะ ไอ้ยันแม่เหยื่อกลับมาด้วย <laughs> ตัวเดิมเลย <laughs> ไอ้เหี้ย เหลือเชื่อดอย เมื่อกี้ขาดไปแล้วทีนี้ตีกลับมาได้ครับ โหดมากครับโอ้ เดี๋ยว โอ้ เป็นไปได้ครับ เออ ตัวเดิมเลยครับที่ขาดเมื่อกี้ครับ แก้มือได้นะ โอ้ รอดไปนะครับเหยื่อทีโบนะครับ กัดดุจริงๆครับโอ้โห ถ้าหลุดไปยังไงก็ไม่รอดตัวนี้ เนียดปากแข็งเลย <laughs> แม่งดุชิบหาย เออโลกว่า นี่มันกินผักหน้ากองหินตัวนี้นี่ไม่ใช่
ผมไม่ตีไม่กัดเลย กัดตรงนู้นทีดึงกระชากลองบุกไปเลยไม่ติด แล้วมากัดใกล้นี่กัดเลยมันจะเหยื่อจะขึ้น
โอ้ย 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 ไม้เดียวรู้เรื่อง สุดยอด เออ หมายเดียวครับทีโบครับเต็มปาก โอ้โห เกือบสองครับตอนนี้ไม่ก็สองนิดๆตาเขียวแล้วน่าจะสองนะครับอ้วนจริงๆครับ กดเปิดกล้องเกือบไม่ทันนะครับโอ้โห ไม้เดียว กินถึงฝั่งเลย ขอบขอบปูนนี่พอดี มุดชิบหายหมด
แต่งได้ไหมเนี่ยเนี่ยคันนี้
แต่ออกให้เดือน
แล้วแต่งยอดได้ไหมคันนี้
กินคู่
โอ้กินดุด้วยอ่ะ นู่น
เกือบไป เกือบขาด
ไอ้เหี้ยกินเข้าไปในเลย
อืมเก็มคอ
กินดุเลย ได้แล้ว
แล้วตีขอบ ขอบปูนเลยนี่พี่วัด
กำลังบนมาเดียว
เป็นเกมบีบหัวใจก็เห็น
บนเพิ่งบนได้ได้สิบนาทีได้ไม่ถึง
ไม่ถึงแล้วเดินไปจากหนแป๊บเดียว
โอ้ โห
อืม ใกล้เคียงใกล้เคียง
ปลาคู่ปลาคู่ โอ้โหนี่ตัวแรกครับ
ใกล้ใกล้เคียงแต่ตัวนี้อวบกว่า
ตัวหนึ่ง
ตัวนี้อวบกว่า ตัวส้มส้มก็กินคันได้ปะ
ไหนเอามาดูตัวนั้นนะเอามาเทียบดูใกล้ๆกล้องนี่
ใช่
เอ้ยมันคนละเรื่องน้องย่ามันคนละ
เอ้ย นี่นี่นี่เอามา
คนละคนละ
เรื่อง
เอามาเอามา
คนละเรื่องคนละเรื่อง
ชิดๆหน่อยเอ้ย
เฮ้ยมันคนละเรื่องดูนี่
ปลาคู่ครับปลาคู่สุดยอด ไหนขอครีมด้วย
ถ้าเป็นช้างก็ไอ้
ฮะไม่ไม่มีครีม
เอาแล้วเมื่อกี้ปลดเผือ
อ๋อนี่ในกระเป๋าพี่มีพี่เอาเหยื่อทกเอา
เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนครับผม
พี่เอาเหยื่อทก
โอ้ยนี่ถ้าเป็นปลาโจดนะ
โอ้โห
ทอดปลาไฟแดงน้องเจ้า งงเลยดิ
โอ้ยโอ้ย สุดยอด
มังกรพ่นไฟเลยทีเนี้ย
โอ้ โห
โอ้ ย
งานอยู่นี่นะ
ไอ้นุกก็ไม่อ้าปากสักทีเดียว พออ้าถึงปุ๊บปับปุ๊บปับอ้าไปเลย
บอสบอส